การสืบค้นข้อมูลโรงงาน สร้าง ซ่อมแซม และดัดแปลง ระบบหม้อน้ำหรือหม้อต้มที่ใช้ของเหลวเป็นสื่อนำความร้อน การบริการข้อมูลของระบบหม้อน้ำหรือหม้อต้มที่ใช้ของเหลวเป็นสื่อนำความร้อนของกรมโรงงานอุตสาหกรรม เป็นส่วนที่เปิดให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงการให้บริการข้อมูลต่างๆได้ ผ่านทางเว็บไซต์ www.safety-boiler.diw.go.th เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้ว ให้เลือกเมนูการบริการข้อมูล จากนั้นเลือกเมนูการสร้าง ซ่อมแซม และดัดแปลง ซึ่งเป็นเมนูสำหรับการค้นหาข้อมูลโรงงานที่สามารถสร้าง ซ่อมแซม และดัดแปลงหม้อน้ำหรือหม้อต้ม ท่านสามารถค้นหาข้อมูลที่ต้องการ โดยกำหนดขอบเขตการค้นหาในแถบเครื่องมือการค้นหาที่อยู่ทางด้านซ้ายของหน้าจอ ได้แก่ การเลือกประเภทเครื่องจักร คือประเภทหม้อน้ำหรือประเภทหม้อต้ม การเลือกประเภทเชื้อเพลิง คือเชื้อเพลิงไฟฟ้า เชื้อเพลิงแข็ง เชื้อเพลิงเหลว หรือเชื้อเพลิงก๊าซ การเลือกขนาดของหม้อน้ำหรือหม้อต้ม คือขนาดไม่เกิน 10 ตัน ขนาดระหว่าง 10-20 ตัน หรือขนาด 20 ตันขึ้นไป การเลือกมาตรฐานของหม้อน้ำหรือหม้อต้ม และสามารถเลือกจังหวัดที่ท่านต้องการค้นหาได้ เมื่อพบรายชื่อโรงงานตามขอบเขตการค้นหาที่กำหนดแล้ว ท่านสามารถตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลของโรงงานที่ท่านต้องการทราบได้ โดยการคลิกที่ปุ่มรายละเอียดในรายการโรงงานที่ท่านสนใจ จากนั้นจะปรากฏรายละเอียดของเครื่องจักรที่โรงงานนั้นให้บริการ และมีการแสดงข้อมูลทางด้านซ้ายของหน้าจอ ประกอบด้วยจำนวนวิศวกรประจำโรงงาน ข้อมูลการติดต่อของโรงงาน ได้แก่ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล และที่อยู่ของโรงงาน หากท่านต้องการทราบรายละเอียดของเครื่องจักร สามารถคลิกที่ปุ่มรายละเอียดเพื่อตรวจสอบรายการเครื่องจักร จากนั้นจะปรากฏรายละเอียดข้อมูลของเครื่องจักร เช่น รุ่นของเครื่องจักร ปีที่สร้างเครื่องจักร ชื่อโรงงานผู้ผลิต เป็นต้น โดยท่านสามารถดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติม โดยคลิกที่ดาวน์โหลดเอกสาร หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่ของโรงงานได้ โดยคลิกที่ปุ่มติดต่อสอบถาม